สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กันยายน พ.ศ. 2568 วันจันทร์ที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2568 นายสัญชัย ปรปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ติดตามการดำเนินงาน การขยายเขตประปาส่วนภูมิภาค บริเวณซอย ฮักโฮม หมู่ที่ 4 บ้านแม่ระมาด และติดตามความเรียบร้อยของการตัดแต่งต้นไม้ บริเวณถนนปลอดภัย หมู่ที่ 2 บ้านห้วยนกแล สถานการณ์โดยรวมยังไม่เสร็จเรียบร้อย ต้องดำเนินการและติดตามต่อไป ว่าที่ร้อยตรีวัชรินทร์ ถาน้อย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เข้าร่วมกิจกรรม ค่ายบูรณาการโครงการสถานศึกษาสีขาว หยุดยาเสพติดและอบายมุข เสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และซ้อมแผนเผชิญเหตุ ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ภาคีเครือข่ายสถานศึกษาสีขาว ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านแม่ระมาดราษฎร์บำรุง กองช่างออกดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่ 1 บ้านต้นผึ้ง จำนวน 5 จุด หมู่ที่ 2 บ้านสันแกนรอน จำนวน 1 จุด หมู่ที่ 8 บ้านหลายห้วย จำนวน 2 จุด วันอังคารที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2568 นายสัญชัย ปารปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด นายพิมล โกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมเปิดงานโครงการอบรมให้ความรู้ และสาธิตการทำสเปรย์สมุนไพรไล่ยุง ประจำปี 2568 จัดทำโดยกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุข หมู่ที่ 8 บ้านหลายห้วย ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมคณะผู้บริหาร ติดตามขยายเขตน้ำประปา หมู่ที่ 4 บริเวณถนนสายสันลมจอย เพื่อดูความเรียบร้อยบนผิวถนน เนื่องจากมีกองวัสดุทิ้งไว้บริเวณหน้างาน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาดพร้อมคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่กองช่าง ติดตามการดำเนินงานโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หมู่ที่ 7 บ้านสันป่าตึง วันพุธที่ 10 กันยายน พศ 2568 นายสัญชัยปรปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด นายพิมลโกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด คณะกรรมการตรวจการจ้าง ผู้ควบคุมงาน ลงพื้นที่ตรวจสอบการดำเนินงาน โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ข้างป่าช้าสันแกนรอน หมู่ที่ 2 บ้านสันแกนรอน เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม เข้าร่วมกิจกรรมรับฟังความคิดเห็น เพื่อสร้างความเป็นธรรมในสังคม Place of Justice ในรูปแบบออนไลน์อาชผ่านระบบออนไลน์ Facebook Live สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เจ้าหน้าที่กองช่างเข้าร่วมระหว่างชี้แนวเขตและลงรับรองเขตที่ดิน หมู่ที่ 1 บ้านต้นพึ่ง ของนางสาวสิริรัตน์น้อยมณี ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 กันยายน พศ 2568 นายสัญชัยปรปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ได้ดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพ ให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด วันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายน พศ 2568 นายสัญชัยปรปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้ ว่าที่ร้อยตรีวัชรินทร์ถาน้อย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เป็นประธาน เปิดกิจกรรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้น ประจำปี 2568 โดยมีนายสถิตคุณไล่นุ่น นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลแม่จะเรา เป็นวิทยากรมาให้ความรู้ กับคณะครู เจ้าหน้าที่จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด วันศุกร์ที่ 12 กันยายน พศ 2568 นายสัญชัยปรปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้ คณะผู้บริหาร พร้อมนายพิมลโกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าหน้าที่ชุดกู้ชีพ กู้ภัย องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด จัดกิจกรรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้น ประจำปี 2568 จำลองสถานการณ์เหตุเพลิงไหม้ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรแม่ระมาด เจ้าหน้าที่ทหารร้อยทพ 501 และเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลแม่ระมาด ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านสันแกนรอน หมู่ที่ 2 และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านแม่ระมาด หมู่ที่ 4 นายพิมลโกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมเจ้าหน้าที่กองช่าง และนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตรวจสอบดินสไลด์ทับลำเหมือง หมู่ที่ 2 บ้านห้วยนกแล ห้วยไผ่ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงาน ดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ร้องขอจำนวน1หลังคาเรือน
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาล ภารกิจของกระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และจังหวัดตาก ให้แก่องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่น ครั้งที่ 2/2568 ณ ห้องประชุมตากสินมหาราช ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดตาก
ระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 กันยายน พ.ศ. 2568 นายสัญชัยปรปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมประธานสภา และสมาชิกสภา เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงวิชาการ หลักสูตร เพิ่มประสิทธิภาพ บุคลากรท้องถิ่น เรื่อง ทิศทางการกระจายอำนาจ ด้านการบริหารงานบุคคล การเงินการคลัง การบริหารงานภายใต้นโยบายรัฐบาลชุดปัจจุบัน และแนวทางแก้ไขปัญหา อุปสรรค ในการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการดำเนินงานทางวินัย ความรับผิดละเมิด เทคนิควิธีปฏิบัติตน ข้อห้าม ข้อระวัง และประเด็นสำคัญ แก้ไขใหม่ ทำไรได้ ทำไรไม่ได้ ช่วง 180 วัน และช่วง 90 วัน ก่อนครบวาระ และก่อนวันเลือกตั้ง การทำงานเป็นทีม Service Mind ณ ห้องประชุมเวียงปิง โรงแรมเวียงตากริเวอร์ไซด์ จังหวัดตาก